สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อกินนมกินกันเด้อมื้อนี้เด้อได้นมกินมา ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจในเด้อน้องใหม่น้องใหม่นมกินน้ำยาบ้านๆเฮามีผักหลายอย่างมีถั่วพู แล้วก็มี กะหล่ำซอยนี่เขาเอิ้นกะหล่ำซอยเนาะพี่น้องอันนี้อัน ผักพ่อใหญ่ยูโดนนี่มื้อเจ้ารู้จักวันผักพ่อใหญ่ยูโดนนะนี่อันนี้ <laughs> บ่ได้อันนี้ผู้ใดได้เนาะพูดถึงเนาะน้ำยาบ้านๆเฮาเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆแซ่บอีหลีเด้อนี่ผักพ่อใหญ่ยูโดนก็ใส่น้ำใส่เข้าไปพี่น้องอยากตามใจฉันเนาะ ไปมักไผมักมันเนาะ มักอีหยังเขาก็เอาผักอันนั้นน่ะมากินบ้านนอกเขาก็กินแบบนี้เนาะ คนอีสานบ้านเฮามีน้ำยาปลาร้าซื่อๆได้นี่แหม่ใส่ปลากระป๋องนี่พี่น้อง แซ่บๆเจ้าของบ่ได้เฮ็ดดอกว่าเอื้อยเฮ็ดให้กิน แซ่บๆคือเก่าเนาะ เพราะว่าหัวตะเล่นเนาะผู้ใดเห็นก็ติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ ฝากคนอยู่โดนพูดอยู่โดนหอมหอมแม่ ผู้ใดมักบ่ผักคนอยู่โดนพี่น้อง มันผักหลายๆเนาะ มันจะได้ระบาย แซ่บ
นี่พี่ว่าไป
น้ำปลาร้าบ้านเฮาธรรมดาเนี่ยแหละพี่น้อง แซ่บอยู่
นั่น แล้วกินของเขาใช่ไหม ต้องชิม ร่วงว่าส้มว่ากิน ฮ้อน
แซ่บแห้ง
เนี่ย
แซ่บๆพี่น้อง ถั่วพูกรอบดีๆไหมพี่น้อง แซ่บมากกินบ่ ไปซื้อมะระเพิ่นละ มะระเพิ่นเหมิด นี่จากกลับบ้านมืดหมด เลิกงานมืด <coughs> ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อ ให้กำลังใจแหน่เด้อ น้องใหม่เด้อ มันสิเข้าวงการจะสิเป็นจั่งใดบุ ผักพ่อใหญ่อยู่โดนหอมหินๆ ดีๆ นะพี่น้อง เอิ้นผักพ่อใหญ่อยู่โดนเนาะ อันนี้ก็เนาะ ไม่มา เพิ่งเล่นใหม่เนาะ